สวัสดีครับพบกับผมนะครับหมีสยามมวยเดือดนะวันนี้ก็มาวัดสายตานะศึกมวยไทยเจ็ดสีประจำวันประจำวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะณเวทีมวยช่องเจ็ดสีเริ่มชกตั้งแต่บ่ายสองโมงครึ่งเป็นต้นไปนะครับนะถ่ายทอดสดทางช่องเจ็ดสีกด สามสิบห้า นะ ก็ในช่วงที่สองเนี่ยมีทั้งหมดหกคู่นะผมชอบอยู่สี่คู่หลักๆเลยนะคู่แรกนะแสงตะวันสอพงษ์อมรเจอกับ กัปตันวันของโอม WKO นะชกกันในพิกัดหนึ่งร้อยสิบสองปอนด์คู่ที่สองก้องสนั่นสอเทียนโพเจอกับยอดเหล็กแหลมตอพิทักษ์ชัยชกกันในพิกัดหนึ่งร้อยสิบสองปอนด์ คู่ที่สามมนพระรามสิทธิเพชรฉลูกันเจอกับน็อตใหม่สอ วาลิถาชกกันในพิกัดหนึ่งร้อยสองปอนด์ คู่เอกนะซุปเปอร์เล็กจิตเมืองนนท์ <coughs> เจอกับซาวาร์ไมเคิลชกกันในพิกัดหนึ่งร้อยสามสิบหกปอนด์นะโหมันๆทั้งนั้นเลยนะครับนะ แต่ก่อนอื่นก่อนใดนะก่อนไปรับชมคู่มวยนะฝากท่านกดติดตามกดแชร์กดไลค์กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปครั้งต่อไปนะครับนะถ้าเป็นไม่ได้กดกระดิ่งคุณจะได้ไม่พลาด คลิปเด็ดมวยเด็ดจากทางด้านสยามมวยเดือดนะถ้าใครอยากเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันนะมีมวยหูให้ฟังฟรีนะมีมวยหูให้ฟังฟรีเลยนะมวยหูเซียนขอสุโขทัยนะเซียนมวยชื่อดังนะเซียนขอสุโขทัยเป็นเซียนมวยชื่อดังนะ ทั้งสามยกห้ายกมีให้ฟังฟรีเลยนะครับนะมีซิกบอกนะมีซิกบอกว่ากรรมการชอบตัวไหนบนห้ามตัวไหนเยอะสุดแดงเข้ามุมเป็นยังไงน้ำเงินเข้ามุมเป็นยังไงเซียนอยู่ฝั่งไหนเซียนใหญ่เทไปฝั่งไหนนะจากเซียนขอสุโขทัยเซียนมวยชื่อดังนะครับแอดเข้ามานะ เอส เอ็ม แปดแปดแปด ย้ำนะครับว่ามีแอดนำหน้าตามด้วย เอส เอ็ม แปดแปดแปด นะครับนะก็ตามนี้เลยนะก็มาดูคู่มวยกันนะครับสมาชิกนะ แสงตะวันสอพงษ์อมร เจอกับกัปตันวันของโอม ดับเบิลยู โอ เค นะสมาชิกก็มาดูกันได้เลยว่า คู่นี้เป็นยังไงนะแสงตะวันเป็นมวยจากจังหวัดสงขลานะครับนะเป็นมวยเจ้าของส่วนสูงหนึ่งร้อยหกสิบเก้าเซน อายุยี่สิบปี ขอโทษทีนะครับไม่ใช่มวยจากจังหวัดสงขลานะซ้อมที่สพงอมรจังหวัดสงขลานะเป็นมวยจากจังหวัดสตูลนะครับนะเจ้าของส่วนสูงหนึ่งร้อยหกสิบเก้าเซนอายุยี่สิบปีนะเป็นมวยฝีมือนะส่วนทางด้านเจ้ากัปตัน วันของโอม ดับเบิลยู โอ เค นะสมาชิกเป็นมวยจากสุราษฎร์ธานีเจ้าของส่วนสูงหนึ่งร้อยหกสิบห้าเซนอายุสิบเก้าปีนะเป็นมวยฝีมือครบเครื่องนะซ้อมที่สามารถพยัคฆ์อรุณนะ มวยตัวนี้เป็นฝีมือครบเครื่องนะก็ดาร์บี้แมตช์ เมืองใต้อีกหนึ่งคู่นะคู่นี้ถามว่าผมชอบใครผมชอบกัปตันวันของโอม ดับเบิลยู โอ เค นะผมมองว่า ฝี WKO ขอโทษทีนะผมมองว่าฝีมือครบเครื่องสุดๆแล้วนะมวยตัวนี้ผมมองว่าฝีมือครบเครื่องนะเป็นมวยเด็กที่ฝีมือครบเครื่องนะส่วนคู่ต่อไปนะครับนะเป็นทางด้านเจ้าก้องสนั่นสอเทียนโพนะเจอกับยอดเหล็กแหลม ต่อพิทักษ์ชัยนะชกกันในพิกัดหนึ่งร้อยสิบสองปอนด์นะ ก็ทางด้านเจ้าก้องสนั่นเนี่ยเป็นนักชกจากจังหวัดกระบี่นะ เจ้าของส่วนสูงหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดเซนอายุสิบห้าปีมวยซ้ายครบเครื่องนะซ้อมที่สอเทียนโพจังหวัดกระบี่นะน้ำหนักปล่อยๆเนี่ยห้าสิบสอง ห้าสิบสามกิโลกรัมนะ ก็เป็นมวยครบเครื่องศอกสวนแรงนะศอกสวนแรงแต่เคยแพ้ยอดเหล็กแหลมมานะส่วนยอดเหล็กแหลมเนี่ยเป็นนักชกจาก จังหวัดร้อยเอ็ดนะเจ้าของส่วนสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามนะอายุสิบแปดปีชกมวยมาไม่ต่ำกว่าห้าสิบครั้งนะเป็นมวยเข่านะซ้อมที่พิทักษ์ชัยร้อยเอ็ดนะคู่นี้ถามว่าผมชอบใครเหรอสมาชิกนะ ผมมองว่ายอดเหล็กแหลมเคยชนะมานะสมาชิกผมมองว่ายอดเหล็กแหลมเคยชนะมาเลยนะได้อกได้ใจนะกำลังมั่นอกมั่นใจด้วยนะคู่นี้ชอบไปที่ยอดเหล็กแหลมต่อพิทักษ์ ต่อพิทักษ์ชัยนะสมาชิก ส่วนคู่ที่สามนะส่วนคู่ที่สามของรายการเป็นทางด้านเจ้ามนพระราม สิทธิเพชรฉลูกัน เจอกับน็อตใหม่สอ วาลิฐานะ ชกกันในพิกัดหนึ่งร้อยสองปอนด์นี่เป็นมวยรุ่นเล็กนะครับนะเป็นมวยรุ่นเล็กนะ ส่วนมนพระรามเนี่ยเป็นมวยจากจังหวัดราชบุรีนะเจ้าของส่วนสูงหนึ่งร้อยหกสิบห้าเซนนะอายุสิบเจ็ดปีนะชกมวยมาไม่ต่ำกว่าสี่สิบครั้งนะเป็นมวยซ้ายมวยฝีมือซ้อมที่เดชรัตนะซ้อมที่เดชรัตน้ำหนักปล่อยๆเนี่ยห้าสิบ ห้าสิบสามกิโลกรัมเป็นมวยซ้ายจังหวะฝีมือครบเครื่องนะก็เป็น มวยกะเหรี่ยงนะปาปากายอนะครับนะเป็นมวยเป็นรัฐกะเหรี่ยงเพื่อนบ้านเราก็อยู่ในประเทศไทยเราแหละโอ้โหเดี๋ยวนี้ต่างชาติชกมวยเยอะแยะไปนะครับนะ ไม่ว่าพม่าหรืออะไรนะส่วนน็อตใหม่สอ วาลิถาเนี่ยเป็นมวยจากจังหวัดชัยนาทนะเจ้าของส่วนสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนอายุสิบแปดปีนะชกมวยมาไม่ต่ำกว่าสามสิบห้าครั้งคู่นี้พอๆกันนะคู่นี้พอๆกันถามผมว่า เจ้าน็อตใหม่เนี่ยเป็นมวยบู๊ดุดันนะไม่กลัวใครเดินเข้าหาได้เลยนะโอ้โหผมชอบจัดนะสไตล์นี้นะน็อตใหม่สอวริษฐาเนี่ยผมชอบจัดเลยนะ ถามผมว่าระหว่างมนพระรามกับน็อตใหม่เนี่ยชอบใคร ผมชอบน็อตใหม่นะผมชอบน็อตใหม่นะผมมองว่า น็อตใหม่เนี่ยมีครบเครื่องมากกว่ามนพระรามแล้วกันนะผมมองว่าครบเครื่องมากกว่ามนพระรามนะแล้วก็ ห้ามวยห้ายกเนี่ยผมว่าความเก๋าเป็นเรื่องสำคัญนะคู่นี้ชอบไปที่น็อตใหม่สอวริษฐานะสมาชิก นะส่วนคู่เอกของรายการนะครับสมาชิกซุปเปอร์เล็ก จิตเมืองนนท์นะไม่ใช่เกียรติไม่ใช่เกียรติหมู่เก้าเจอกับซาวัตไมเคิลนะพิกัดหนึ่งร้อยสามสิบหกปอนด์นะ ก็ซุปเปอร์เล็กเนี่ยเป็นนักมวยจากจังหวัดขอนแก่นนะส่วนสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าเซนอายุยี่สิบเอ็ดปีนะเป็นมวยขวามวยฝีมวยฝีมือมวยฝีมือนะชกมวยมาไม่ต่ำกว่าหนึ่งร้อยไฟต์นะน้ำหนักปล่อยๆเนี่ยหกสิบเจ็ด หกสิบหก หกสิบห้าได้นะครับนะก็เป็นมวยฝาฝีมือครบเครื่องสาดแข้งฝานะ สาดแข้งฝานะหน้ายัดไส้แรงเหลี่ยมเชิงดีฟอร์มสดโอ้โหแต่มวยตัวนี้เล่นเชิงสุดยอดโอ้โหผมมองว่า มวยตัวนี้นี่เก่งมานานนะซุปเปอร์เล็กจิตเมืองนนท์เนี่ยนะส่วน เจ้าซาวัตไมเคิลเนี่ยเป็นนักชกจาก ประเทศ ไซลับนะครับนะนะ เป็นนักชกจากประเทศไซลับนะก็เจ้าของส่วนสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดเซนนะ อายุยี่สิบห้าปีนะยังเด็กอยู่นะโอ้โหแต่มวยตัวนี้ชกมวยไทยมานานนะครับซาวาดไมเคิลเนี่ยนะก็เป็นมวยเข่ามวยฝีมือนะซ้อมที่บางเทามวยไทย เอ็ม เอ็ม เอ ภูเก็ตนะก็น้ำหนักปล่อยๆเนี่ยหกสิบเจ็ด หกสิบแปดนะครับนะเป็นมวยเตะหนักต่อยแรงบู๊ดุดันนะ อืมบู๊ดุดันเลยขวางหน้าเป็นนะปลายแข็งแกร่งอาวุธหนักแรงขวานะถามว่า หนักแรงเนี่ยอยู่ที่ซาวาดนะคู่นี้ผมชอบมวยรองนะชอบซุปเปอร์เล็กจิตเมืองนนท์นะผมมองว่า หนักแรงเนี่ยอยู่ที่ซาวาดนะแต่ว่าถ้าโดนซุปเปอร์เล็กจัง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 ไปเนี่ยผมมองว่ามียุบมีย่นนะมียุบมีย่นให้เห็นเลยเพราะว่า ถ้าโดนหนักๆอ่ะพวกฝรั่งอ่ะเอาแหละถอดถอดแน่นอนพวกฝรั่งโดนถอดแล้วผมมองว่าซุปเปอร์เล็กมีทรงมีสองมาสู้นะดักแทงเข่าฝังหน้าแทงเข่าอะไรแทงเข่าผมมองว่าใช้ได้อะผมมองว่าตัวซุตัวซุปเปอร์เล็กเองก็ใช้ได้นะผม แต่คู่นี้ ซุปเปอร์เล็กเป็นรองแหละเป็นรองเยอะนะผมมองว่า มองว่าเซียนไปทางด้านซาวาดเยอะนะเพราะว่าแบบยังไง เหมือนเก๋าใหญ่ฝาอะไรฝาแต่ ผมมองว่า ผมยังมองว่าซุปเปอร์เล็กสู้ได้นะเพราะว่าซุปเปอร์เล็กเนี่ยดังมานานนะดังมานานแล้วก็มวยฝีมือจัดจ้านนะลูกเตะใช้ได้นะคู่นี้ชอบลองไปที่ซุปเปอร์เล็กจิตเมืองนนท์นะครับนะก็ประมาณนี้นะ ก็ประมาณนี้นะครับมวยรักมวยชอบผมประมาณนี้นะสมาชิกนะ ถ้าใครชอบก็ตามกันไปนะถ้าใครไม่ชอบก็สวนกันไปแล้วมาดูว่าของคุณกับของผมของใครจะแน่กว่ากันนะครับนะก็ประมาณนี้นะมวยไทยเจ็ดสีนะช่วงที่สองประมาณนี้เลยนะสมาชิกก็ฝากไว้ด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามนะกดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนด้วยนะครับนะแล้วก็เพื่อเป็นการให้กำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปเรื่อยๆนะครับนะมีทีเด็ดมีอะไรมาให้ดูแน่นอนนะส่วนใครอยากเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันนะฟังมวยหู ฟรีจากเซียนมวยชื่อดังพี่ขอสุโขทัยนะครับนะแล้วก็ มีทั้งรู้ซิกรู้กรรมการรู้นักมวยว่าเป็นยังไงวันนี้มาแบบไหนเป็นยังไงแบบไหนนะมีหมดนะครับนะแอดมาที่ เอส เอ็ม แปดแปดแปด นะครับย้ำนะครับว่ามีแอดนำหน้าแล้วตามด้วย เอส เอ็ม แปดแปดแปด นะครับเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันนะสนับสนุนกันนะครับนะก็มีหมดนะ ซิก มวยหูสามยกสามยกเอ้ยสามยกห้ายกมีหมดนะครับนะมีหมดทุกอย่างนะเพียงแค่คุณแอดเข้ามานะครับนะคุณก็จะได้มาเป็นในครอบครัวเดียวกับผมแล้วนะแอดมาที่ เอส เอ็ม แปดแปดแปด นะครับนะขอบคุณครับ